สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์ หรือ QueenB Channel นะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เป็น FC เก่าและท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ก่อนจะฟังคลิปนี้ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์ให้หมอควีนด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ วันนี้หมอควีนจะมาเปิดไพ่แบบ Random นะคะ ว่าปาฏิหาริย์และข่าวดีใดที่จะเกิดขึ้นกับท่านใน 5 เดือนข้างหน้า เริ่มตั้งแต่วันที่ดูดวงจนถึง 5 เดือนว่าจะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์ใดเกิดขึ้นเนาะให้ไพ่บอกคุณนะคะ เรามาดูกันเนาะโอเคค่ะ ไพ่ใบแรก เป็นไพ่การเฉลิมฉลองค่ะ ท่านผู้ชม เรื่องราวข่าวดีใน 5 เดือนที่คุณจะได้รับนี้ ข่าวน่ายินดี ไม่รู้เป็นเรื่องอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข ทำให้คุณรู้สึกว่าไปต่อได้ ทำให้คุณรู้สึกมีพลังใจ ทำให้คุณรู้สึกหัวเราะยิ้มได้ และก็ได้การเฉลิมฉลอง เหมือนลักษณะนักวิ่งซึ่งวิ่งไปสู่เส้นชัยแล้วก็ได้ที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ตัวตนและก็ดวงชะตาของแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยจะได้รับแตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่ว่าท่านอธิษฐานจิตหรือว่ากำลังมุ่งทำสิ่งใด ดังนั้นนะคะ คุณเป็นผู้ชนะค่ะ ก็คือเรื่องราวข่าวดีสิ่งที่คุณรอคอยหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาก็รอลุ้นกันเนาะโอเค เรามาดูกันต่อค่ะเฮ้ย เอานี้ดีกว่าเป็นไพ่ดี โอเคไพ่สวยเลย การให้ของคุณ ตัวตนของคุณนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึง 5 เดือนเนาะคุณจะได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าคุณค้าขายจะดีจะปังขึ้น ธุรกิจของคุณจะมีคนมาอุดหนุนนะคะ มีลูกค้าเข้ามาได้ลูกค้าหน้าใหม่ๆ รวมถึงลูกค้าเก่า การเริ่มต้นทำธุรกิจ การเติบโตในเรื่องของธุรกิจการงานการเรียนนะคะ ที่จะมีเพื่อนใหม่ สถานที่ใหม่กัลยาณมิตรใหม่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สิ่งใดที่คุณปลูกไว้ เมล็ดพันธุ์ใดที่คุณปลูกไว้ คุณจะได้รับในอีก 5 เดือนก็คือ คุณปลูกความดีคุณจะได้ความดี คุณปลูกสิ่งไม่ดีคนก็จะได้รับสิ่งไม่ดีเนี่ยค่ะก็เรียกว่าให้อะไรออกไปก็จะได้รับเช่นนั้น คุณเป็นคนจิตใจดีนะเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นดังนั้นเนี่ยคุณจะได้เจอคนที่มาช่วยเหลือคุณยามที่คุณ ลำบากเดือดร้อนหรือว่าคุณ เป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งพาใครนะคะเขาเรียกว่าพึ่งพาตนเองแล้วก็ จะไม่ค่อยแบบรบกวนใครให้ลำบากอกลำบากใจยกเว้นแบบมัน ฉุกเฉินจริงๆหรือว่า ด้วยหน้าที่การงานอะไรก็ตามแต่นะคะความอ่อนโยนความเป็นมิตรไมตรีของคุณ นี่แหละที่จะเป็นใบเบิกทางให้คุณได้เจอคนที่มีลักษณะเขาเรียกว่าศีลเสมอกันเนาะ โอเคเรามาดูกันต่อมาคุณจะใช้ไพ่ หลายสำรับนะคะขอไปค่ะใช้ไพ่หลายสำรับสลับปะปนกันไปเพื่อจะดูว่าดวงชะตาของท่านเนี่ย จะได้รับสิ่งใดนะคะ เรามาดูกันต่อ ไพ่ใบนี้ Eight of Pentacles คุณอาจจะมีการโทรถามไถ่ มีคนโทรมาหามีคนไกลโทรมาหาถามไถ่ข่าวคราวเกี่ยวกับการเงินคุณอาจจะปรึกษา หรือทำการกู้หนี้ยืมสินนะคะกู้ธนาคารหรือว่าทวงถามเงิน หรือว่าจะมีคน มาเสนอนะคะจะมาเสนอเกี่ยวกับ ด้านอาชีพหรือธุรกิจให้คุณได้รับเงินนะคะหรือคุณรอข่าวเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะ8เหรียญนี้คือเรื่องราวของการเงินที่จะเกิดขึ้นกับคุณซึ่งนะคะคำตอบที่ได้รับเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันช้าหรือมันตึงหรือว่ามันเอื่อยอยู่ในช่วง5เดือนนี้ก็จะได้รับคำตอบค่ะ คุณจะต้องถ้าคุณรอบางอย่างคุณจะต้องเป็นฝ่าย take action นะคุณจะต้องตามต้องทวงต้องอะไรอย่างนี้นะไม่งั้นคนที่ยืมเงินคุณไปคนที่ขอคุณคนที่อะไรต่างๆที่เขาติดคุณ เกี่ยวกับการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบทำเฉยๆนะคุณจะต้องเป็นฝ่าย ทวงถาม ตามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าปล่อยให้เนิ่นนานนะแบบ ไม่เช่นนั้นเขาก็จะเฉยๆอะค่ะเนี่ยค่ะหรือว่าจะมีคน งานที่คุณไปสมัครไว้เขาจะโทรตามคุณให้ไปสัมภาษณ์งานนะคะหรือว่าคุณเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของธุรกิจการค้าคุณอาจจะโทรแบบเกี่ยวกับ มีการพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับการตกลงเซ็นสัญญายินยอม ถือว่าค่อนข้างดี 60-80% นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ มาดูกันต่อซิ Eight of Swords แต่ระวังค่ะระวังเรียกว่าการลงทุนในช่วงนี้ 1-5 เดือนนี้นะคะ ถึงเงินจะเข้ามาได้ดีแต่ว่าเงินออกก็เยอะค่ะ เป็นไพ่ปิดตาเลยก็คือ จนมุมจนแต้มหรือ การลงทุนร่วมกับผู้อื่นไม่ดีค่ะไม่โอเคไม่ work นะถ้าถามภายใน5เดือนนี้ เพราะว่าจะมีเขาเรียกว่าคนนอกเขาเรียกว่ารวมหัวกันหรือว่า เขาหักหลังคุณหรือคดโกงคุณหรือการขาดทุน กับการร่วมลงทุนกับผู้อื่นแต่ถ้าคุณลงทุนตัวเองเนี่ยด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเสียนะถึงเสียคุณก็จะไม่เสียใจเพราะว่า คุณทำด้วยตัวเองนะคะเสียก็เสียจากตัวคุณเองแต่ว่าถ้าคุณไปร่วมกับผู้อื่นเนี่ยหรือใครมาชักชวนคุณลงทุนในช่วง5เดือนนี้ระมัดระวังการขาดทุนหรือว่าการถูกหักหลังคดโกง แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ โอเคเรามาดูกันต่อ เดี๋ยวขอดูไพ่สำรับอื่นบ้างนะคะท่านผู้ชม คุณได้ไพ่ Nine of Wands ไพ่เก้าไม้เท้านะคะคือการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าอิสระของชีวิต มีสิ่งที่น่ายินดีก็คือการเดินทางการผจญภัยของคุณ การได้รับข่าวคราวจากคนไกลหรือการเดินทางไปต่างประเทศนะคะซึ่งไป ทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณเนี่ย รอมาเนิ่นนานนะคะคุณจะได้รับคำตอบหรือว่า จะได้รับการติดต่อมาไม่ว่าจะเป็นคนรักเพื่อนคนเก่าๆ นะคะหรือคนคนนั้นที่มีอิทธิพลกับชีวิตของคุณซึ่งมีการ ติดต่อเจรจากันหรือว่าคุณจะได้ไปปลูกบ้านสร้างบ้าน ได้เงินไปซื้อที่ซื้อทางก็ได้เช่นกันหรือขายที่ได้เป็นต้นนะคะซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับ ก้าวไม้เท้าของการสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาในชีวิต เรามาดูกันต่อค่ะ คุณได้ไพ่ Knight of Pentacles ระวังนะคะ ระวังในช่วง5เดือนนี้จะมีคนแบบว่ามา ตีสนิทกับคุณ มาทำให้คุณเสียเงินค่ะ เอาตรงๆเลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไม่ใช่ทุกท่านทุกคนนะคะเพราะว่า คลิปนี้เป็นแบบ general reading เหมือนที่บอกค่ะไม่ใช่ดวงท่านใดท่านหนึ่งหรือดวงท่านโดยตรงนะมันเป็นภาพรวมทั่วไป ท่านผู้ชมชมแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็นำไปปรับไปแก้ได้นะคะเราระวังไว้ก็ไม่ได้เสียหายเนาะโอเคนะคะดังนั้นจงระมัดระวังคนจะมาหลอก ให้ลงทุนมาหลอกให้ยืมเงิน มาหลอกให้ลงทุนมาหลอกให้ คุณสงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือ หาทางในการที่จะเอาเงินของคุณออกจากกระเป๋าเนี่ยค่ะจะมีการ สูญเสียเงินนะหรือว่า อีกอย่างหนึ่งถ้ามองในด้านดีก็อาจจะเป็นสิ่งลี้ลับช่วยให้คุณได้โชคได้ลาภ นั่นเลยค่ะ พูดผีปีศาจวิญญาณอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นได้นะพลังงานสิ่งลี้ลับ กุมารเอ่ยนะคะ ในด้านสาย dark หน่อยที่คุณบูชาเลี้ยงไว้อะไรต่างๆเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นสาย dark แล้วไงก็จะช่วยให้คุณมีโชคมีลาภได้เช่นกันเนาะ โอเคเรามาดูกันต่อ ได้ไพ่อะไรเอ่ย ได้ไพ่ King of Swords คุณจะต้องพึ่งพาตนเอง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ภายใน 5 เดือนนี้คิดหวังอยากพึ่งพาใครยากนะคะ คุณจะผ่าน บททดสอบผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาตรงนี้ได้ด้วยการแก้ด้วย 1 สมองของคุณและ2มือของคุณก็คือใช้ปัญญาของคุณและสติที่คุณอาจจะสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิ นะคะ ภาวนาจิตแล้วก็ อธิษฐานจิตต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามแต่เนี่ยจะทำให้คุณพบเจอหนทางนะคะ แต่ว่ามันจะอาจจะแบบ มันอาจจะดูตันอาจจะดูติดอาจจะดูขัดแต่ว่าในที่สุดอ่ะคุณจะแก้ไขด้วยปัญญาของคุณเองนะ ในช่วง 1-5 เดือนนี้พึ่งพาคนยากค่ะคือพึ่งด้วยตนเองพึ่งพาตนเองเป็นหลักเลย เดี๋ยวไปดูไพ่กองอื่นบ้างนะคะ โอเค คุณได้ไพ่ Nine of Pentacles การเดินทางของคุณไปเจรจาหรือว่าการตกลงสัญญาบางอย่างจะเกิดขึ้นในทิศทางที่ มีอุปสรรคแต่ว่า มันอาจจะเขาอาจจะยืดเยื้อลูกค้าของคุณหรือว่า คนที่ร่วมธุรกิจหรือคนที่สัญญาหรือการจดเอกสารต่างๆมันจะดูยืดเยื้อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางกฎหมายนะคะทางสัญญาทางการเซ็นหรือเอกสารการผ่อนการกู้การยืมอะไรต่างๆที่คุณต้องทำสัญญาเกี่ยวกับเอกสารต่างๆมันจะมีการยืดเยื้อหรือว่าการถ่วงเวลาเกิดขึ้นอาจจะดูไม่ราบรื่นเท่าไหร่คุณจะต้องพยายามและอาจจะต้องหรือมีการสอบการเรียนอะไรต่างๆเนี่ย คุณอาจจะต้องแบบว่าเรียกว่าทบทวนซ้ำหรือว่าโฟกัส มากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีอุปสรรคสำหรับคุณนะตรงนี้นะ ไพ่มันอาจจะมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีออกมานะหมอควีนก็จะดูให้ท่านผู้ชมเนาะ โอเคเรามาดูกันต่อ ได้ไพ่อะไรเอ่ย Temperance การเปลี่ยนแปลง Infinity พลังจิตที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ จักรวาลของคุณ มีพลังและทรงพลัง การทำสมาธิ การอธิษฐานจิต ดวงจากร้ายกลายเป็นดี ขึ้นขึ้นลงลง ตามเขาเรียกว่า ตามสิ่งที่คุณเนี่ยคิดนะคะ กระบวนการคิดของคุณนำพาซึ่ง สิ่งนั้นปรากฏก็คือให้ปล่อยวาง ให้วางใจนะคะ ให้วางใจและให้เชื่อมั่น ในสิ่งที่คุณกำลังทำ เชื่อมั่นในเซนส์ของคุณ ในปัญญาของคุณ และมันจะออกมาในทิศทางที่ดี อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ ทำอะไรที่แตกต่าง แล้วก็ อาจจะเดินทางนะคะ ทำบุญ นะ แล้วก็ไปขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เมตตา จะมีองค์พระที่คุณห้อยคอเป็นประจำนั่นแหละค่ะ หลวงปู่นะ จะเป็นพระนะ หลวงปู่นั่นแหละ ท่านจะดลบันดาลดลจิตให้เกิด สิริมงคล เกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นมาในชีวิตของคุณ รวมถึงเงินทอง โชคลาภอะไรต่างๆนะคะ โดยเฉพาะ องค์หลวงปู่หลวงพ่อนะคะ ที่รุ่นเกจิ ดังๆเนาะ รุ่นเกจิที่ท่านแบบ มีบารมีมีชื่อเสียงนะ ที่คุณบูชาอยู่นะตอนนี้เลยท่านใดที่แบบห้อยคออยู่ลองสังเกตดูนะ จะเป็นกรอบใหญ่ๆนะคะ เป็นกรอบพระใหญ่ๆเลย แล้วก็ องค์พระเนี่ยจะเป็นแบบลักษณะสีแดงๆน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีทองประกายทองเวบวับเวบวับเหมือนแผ่นทองแปะ นะคะ แล้วก็เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะที่ส่งพลังงานมาให้หมอควีนได้อ่าน แล้วก็องค์ปู่เวสสุวรรณนี่แหละค่ะนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ โอ๊ยร่วงไปแล้วคุณ เดี๋ยวดูใหม่ซิ Flower Spirit ดอกไม้มงคลที่คุณ นำมาปลูกหรือที่มีในห้องในบ้านของคุณบริเวณบ้านรอบรั้วของคุณ มีดอกไม้บางอย่างที่เป็นมงคลแล้วก็ทำให้คุณเนี่ย มีโชคมีลาภได้นะ เป็นบางท่านนะคะ น่าจะมีหลายๆท่านที่ดูตอนนี้มีดอกไม้มงคลที่กำลังแตกดอกแตกยอดนะคะ ออกดอกออกยอดออกมา นี่แหละค่ะ จะดึงดูดสิ่งที่ดี โชคลาภเกี่ยวกับต้นไม้ที่เกี่ยวกับ เรียกเงินเรียกทองอะไรบางอย่างนะ ที่เสริมฮวงจุ้ยของคุณ เนี่ยค่ะ จะเป็นพลังงานที่ด้านดีนะ โอเค หรือว่าคุณอาจจะนำดอกไม้นะคะ มงคลที่เสริมเกี่ยวกับการเงินเนี่ยดึงดูดโชคลาภเนี่ยคุณนำมาปลูกก็ได้นะคะ หรือวางไว้ตรงโต๊ะทำงานของคุณเสริมก็เรียกว่าเสริมดวงเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยให้คุณได้ Butterfly Garden ไพ่ใบต่อไป คุณรู้สึกมีความสุขกายสบายใจกับการได้ปลูกดอกไม้ต้นไม้พรวนดินรดน้ำอยู่กับสวนของคุณ ซึ่งเป็นสวนที่เขียวขจีนะคะ แล้วก็มีความสุขทำให้คุณใจเย็น หรือคุณชอบไปนั่งเล่นใต้ต้นไม้ ใต้ร่มไม้ร่มเงานะคะ ใต้กระท่อมน้อยใต้ ตรงเขาเรียกว่าโซนของคุณนะคะที่มันทำให้เย็นสบาย คุณ จะรู้สึกสดชื่นเวลาที่มือของคุณ จมูกของคุณได้สัมผัสไอธรรมชาติอะค่ะ มันจะทำให้จิตใจของคุณเบิกบานและมีความสุขกายสบายใจนั่นแหละค่ะ ตรงนี้นะ มันก็จะช่วยให้คุณดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามา หมอควีนก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญในกุศลผลบุญที่ทุกท่านได้สร้างได้ทำมาตลอดนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ